สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนมื้อนี้ว่าพ่อกับผมนิกรส่องน้องนะจ๊ะที่เก่านะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเฮ็ดกับข้าวเช้าครับ ผัดกะเพราไก่เครื่องในพร้อม มาเจียวกระเทียมกันเลยครับกระทะฮ้อนแล้ว เจียวกระเทียมก่อน ลงไป เอาลงไป
หอมๆกันจ้ะ
ผัดให้มันเหลืองๆหอมๆสักหน่อยก่อนเจียวให้มันหอมสักหน่อยก่อนเดี๋ยวที่ว่าพริกลง พริกที่จามกันมื้อนี้อีกละ เอาพริกลงก่อน พริกลงเลยเดี๋ยวสิใหม่ อีกได้นะครับเนาะ บังกล่องหน่อย
ไก่ลงเลยจ้ะ
ใส่ลงเลยเดี๋ยวสิจามแล้ว ปึ๊บ เนื้อไก่กับเครื่องในไก่เลยครับเด้อ มาผัดร่วมกัน ผัดให้มันเข้ากันสักหน่อยก่อน
เครื่องลงเลยก็ได้จ้ะ
เอา เครื่องลงเลย นี่ก็ซีอิ๊วขาว ปรุงรส
น้ำมันหอย
มันหอย ลงไป หอยลงไปเลย ผงนัวไอ้
เครื่องนัวจากเครื่องนัวทั้งหมด
น้ำตาลทราย เครื่องนัวไปลงไป
ผัดเลยจ้าผัดให้เข้ากันหน่อยให้ไก่สุก
ผัดเลยผัดสักหน่อยก่อนเอาเร่งไฟก่อนสักน้อยก่อน เร่งไฟหน่อยก่อน
อาหารเช้าเหมือนเก่านะคะ <laughs> ทำแบบบ้านๆจ้า ชอบแบบไหนก็ทำกินแบบนั้นนะคะ
เอาน้ำใส่น้อยก่อน
จริงมะเขือลงเลยก็ได้ว่าเพราะว่ามันสุกมันจะได้สุกพร้อมไก่จ้ะ
เกลือลงเลย เกลือลงสักหน่อยนะครับ
คนให้มันลงทั่วๆหน่อยนะคะ ตรงนี้ยังไม่ลงเลยจ้ะ คนถนัดซ้ายเนาะ
คนหลาย
ครัวก็ไม่ใหญ่แต่มันก็เลยกลายเป็นแบบ
ฝาปิดสักหน่อยบ่
ปิดแล้วก็ไม่ต้องเร่งไฟยัง
เร่งไฟแล้ว
อาหารเช้าจ้ะผัดไก่ใส่เครื่องในกะเพราจ้ะ กะเพราไก่เครื่องใน เอามะเขือทั้งนี้ลง น้ำพอแล้วมั้งปล่อยมันสุกสักหน่อย
โอ้ ปล่อยสุกสัก2 นาที
ทางนี้มะเขือทางนี้ลงนะ <coughs> เสียงกันอุ๊บอิบอุ๊บอิบแต่ฝนมันตก
ถ้าปิดฝาที่เราสิสุกเร็ว
แต่จ้าจะสุกแล้วนะ
สุกเลย
<laughs> ยิ้มดิ หน้ามุ้ยแต่เช้าเลย
เดี๋ยวรอสักพักกันเด้อครับเด้อ
คนหน่อยมะเขือสุกกับว่าไก่สุกก็เมื่อกี้ชิมยังคะ ที่ใส่มะเขือมันจะได้ดูเยอะๆ รสชาติดียัง
เอาเดี๋ยวชิมสักหน่อยก่อนดิ รสชาติเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวรอสุกนิดนึง ผู้ใดเขามาชมมาติดตาม FC เขามาชมมาติดตามก็ขอให้เบิ่งจบๆเบิ่งให้ยาวๆนี่เด้อครับเด้อหักกันไปยาวๆ
จะได้มีกำลังใจอ่ะ
สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับเด้อ
ดูนี่ก่อนเนี่ยคอยืดเหมือนไก่งวงเลย <laughs> วันนี้ คุยหยอกล้อกันเล่นนิดนึงนะคะแก้เครียดเนาะโควิด <laughs> ไปไหนก็ลำบากคนเราเดี๋ยวนี้คน ทำให้คนหงุดหงิดนะคะดูแลตัวเองนะคะเพื่อนๆ FC ต่างประเทศและในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะ ดูแลตัวเองดูแลครอบครัวจ้ะ ตรงไหนก็ไม่ปลอดภัยเนาะไปไหนก็ลำบากไปตลาดก็ลำบาก
นะ
เอากะเพราลงเลยจ้า
เอาลงเดี๋ยว
มะเขือได้ที่ยังสักแป๊บนึงเมื่อกี้
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว
ยังไม่สุกก็มีค่ะ
เอาอีกหน่อยก็ได้ รออีกหน่อยก็ได้
เอาลงดีๆหน่อยจ้ะตรงฝั่งกันนี้
สุกเกินไหมใส่กะเพรายัง
อาจจะได้ที่แล้วเอากะเพราลงเลยจ้ะเดี๋ยวสายจะไปทำงานไม่ทัน
เอา
<laughs> กินด้วยใส่ห่อข้าวด้วยจ้ะเนี่ย
โอ้ย
คลิปอาจจะไม่เด่นนะคะก็ทำกินแบบบ้านๆกินอะไรก็ทำน้องก็ถ่ายให้ดูนะคะ ก็ เข้ามาแล้วก็ดูให้น้องหน่อยนะคะขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะจะได้มีกำลังใจทำแล้วก็ ไม่ท้อทำต่อไปค่ะ
อาจารย์
<laughs> ขอบคุณมากมากค่ะ
จานนะ
ปิดเลยค่ะปิดเลย
จาน
จาน
ใช่
จะมา
สุกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ลองท้องข้าวเช้ากันนะคะก่อนไปทำงานนะ ตักบดนั่นเลยจ้ะ
กินบ่ครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งดูนี่
จะถ่ายรูปค่ะ อ่ะ ปิดคลิปเลยค่ะ ยกหน่อยก็ได้จ้ะ
คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับเด้อ ถืกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ขอให้เบิ่งให้จบเลยนะครับเด้อ เบิ่งยาวๆ ฮักกันไปยาวๆนะครับเด้อ ที่ได้มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปครับ ส่องน้องนะจ๊ะนะครับเด้อ สวัสดีครับ
จ้า